ในข่าวล่าสุดที่มีการเปิดเผยว่า X หรือชื่อเดิมที่รู้จักกันในนามของ Twitter ซึ่งอีลอน มัสก์เป็นเจ้าของกำลังกำหนดแผนการอันทะเยอทะยานสำหรับอนาคตในการประชุมระหว่างมันได้วางวิสัยทัศน์หลายประการสำหรับแพลตฟอร์มนี้ซึ่งนั่นรวมถึงการเปิดให้บริการชำระเงินและบริการทางการเงินแบบเต็มรูปแบบภายในสิ้นปี 2567 ในขณะที่หลายคนต่างคาดเดาว่า X จะรวบรวมสกุลเงินหรือวิธีการชำระเงินแบบใดบ้างแต่ศักยภาพในการรวบรวม Dogecoin เข้าผสมผสานกำลังจุดประกายความสนใจอย่างมากในหมู่ของผู้ที่ชื่นชอบคริปโตและเหล่านักลงทุนใน cryptocurrency หาก X ได้ตัดสินใจที่จะใช้ Dogecoin เป็นวิธีการชำระเงินสิ่งนี้อาจมีผลกระทบหลายประการสำหรับแพลตฟอร์มและสกุลเงินดิจิตอลที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก meme coin ในการยอมรับกระแสหลักการรวม Dogecoin เข้ากับระบบการเงินของทางแอป X จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับสถานะของตนในฐานะสกุลเงินดิจิตอลที่ถูกกฎหมายเมื่อพิจารณาจากการรองรับของทางอีลอน มัสก์และฐานะผู้ใช้ที่กว้างขึ้นของ X สิ่งนี้สามารถผลักดันให้ Dogecoin เข้าสู่กระแสหลักซึ่งนำไปสู่การยอมรับที่กว้างขึ้นในหมู่ของผู้ค้าและผู้ใช้ความต้องการที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากผู้ใช้ที่เลือกการชำระเงินโดย Dogecoin บนแอป X มากขึ้นความต้องการของเหรียญก็จะพุ่งสูงขึ้นซึ่งอาจส่งผลให้ราคาพุ่งสูงขึ้นโดยนอกเหนือจากการทำธุรกรรมธรรมดาธรรมดาแล้วแอป X ที่มีศักยภาพในการรวบรวมบริการทางการเงินอาจเสนอช่องทางใหม่สำหรับการใช้งาน Dogecoin อย่างเช่นการวางเดิมพันหรือการได้รับดอกเบี้ยจากการถือครองเหรียญ Dogecoin นั่นเองและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Dogecoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 0.07024 US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 2.24% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดอย่างตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD เริ่มที่จะส่งสัญญาณของการกลับตัวร่วงหล่นลงมาเรายังคงรอลุ้นกันต่อไปว่าเหรียญนั้นจะย่อลงมาได้ลึกถึงขนาดไหนใครที่เป็นสายเก็งกำไรหรือเทรดสั้นในตลาดฟิวเจอร์นั้นควรระวังการถูกเทขายอย่างหนักของ Dogecoin ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตในประสิทธิภาพของเหรียญ Dogecoin เองล่าสุดตอนนี้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแม้ว่าราคาจะติดลบลงไป 2.24% แต่ในช่วง 1 สัปดาห์ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมาแล้ว 19.77% และในช่วง 1 เดือนราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 16.31% ทางเทคนิคโดยรวมยังคงมีแรงซื้อเหนือระดับปานกลางและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือคุณดูท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ